เนี่ยค่ะ ของเดิมมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ มันก็จะเน่าแบบนี้เนาะ เน่าแบบนี้ อันนี้ก็คือ อันนี้ทำใหม่ ต่อให้มันเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ ต่อให้มันเป็นแบบนี้นะคะ สิบแปดนิ้ว อันนี้คือมันเละมาแบบนี้เนาะ ก็จัดการให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวช่างใหญ่มาเปลี่ยนบูทให้ดูนะคะ มิตซูที่ทุกคนบอกว่ามันทำยากลำบากเนาะ เดี๋ยวก็มาดูเนาะ
โอเคใช้ได้
อันนี้แกนมิตซูมันหมดนะคะ ช่างก็จะเอาแกนของฮาตาริสิบหกนิ้วใส่นะ
อืม
มันก็ถ้าไม่เปลี่ยนไม่ได้นะคะ มิตซูนี้ถ้าแกนสึกนิดนึงก็ไม่ได้ค่ะ อันนี้เป็นเปลี่ยนทั้งมอเตอร์แกนบูชผ้าสักหลาดเนี่ยทำใหม่หมดเลยนะคะ
อืม
ของมิตซูนี่มันเท่ากัน
อืม
นี่อันนี้ไหม เห็นไหมอันนี้จนแบบดูดิ
อืม
เป็นแบบนี้เลยนะ นี่นี่นี่แกนแบบนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะคะ นี่เห็นไหม
อืมนี่ของฮาตาริใช้ได้
อันนี้ของฮาตาริเนี่ยค่ะ เอามาวัดดู
นี่
มันใช้กันได้
ใกล้เคียงกันใช้ได้
พอละจุกจุกมันก็เปลี่ยนเอาจุกฮาตาริใส่นะคะ
อืม
น่ะ เห็นไหมแกนอ่าสิบแปดนิ้วมันหายากเนาะ
อืม
ดัดแปลงใส่เอาเลยจ้ะ
อืมของมิตซู
อ่า แน่นมากเลย เออ แน่นมาก ต้องใช้พลังแขนหน่อยนะคะ
ต้องใช้สติแล้วตอบมือตัวเอง
อย่าไปตอกหัวนิ้วโป้งมือตัวเองเด้อ
งั้นได้ไงมันไม่เกียร์ตัวนี้ออก
อ๋อ เขาไม่เจียไอ้นี่ออกเลย มันก็เลยกลายเป็นแน่นมาก แน่นมากเลยนะจ๊ะ อ่าเห็นไหม ช่างใหญ่
ไอ้พวงมา
นั่น ตอก ดูสิว่าจะใส่ได้ไหม
ได้
อันนี้เป็นแกนของฮาตารินะจ๊ะทุกคน นั่น เขียงหากิน ทำไมมันหลวมอ่ะ
ไม่รวมหรอกได้แน่น
แน่นไหม
แน่น
เออ ได้อยู่ นี่เป็นแกน เป็นแกนของฮาตาริ นี่แกนของมิตซู มันสึกนะคะ ทุกคน มันสึกมากก็ไม่สามารถใส่เข้าไปได้นะจ๊ะ เพราะว่าการเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่ทุกครั้งเนี่ย มิตซูนี่สำคัญมากเลย เนี่ยทุกคนที่เอาไปบอกว่า เอ่อ ใส่แล้วทำไมมันร้อน ใส่แล้วทำไมมันมีอันนั้น อันนี้ อันนี้ นั่น ถ้าใครทำไม่ได้ก็ส่งมาทั้งหัวนะคะ เดี๋ยวช่างใหญ่จัดการให้นะจ๊ะ เดี๋ยวช่างใหญ่จัดการให้นะจ๊ะทุกคน เนี่ยเอามาเลย ช่างใหญ่จัดให้ ใครทำไม่หมุนเอามานะจ๊ะ มิตซูนะจ๊ะ